วันนี้เป็นโปรโมชั่นวันสุดท้ายแล้วนะครับ อย่าลืมไปซื้อกันนะ โปรโมชั่นวันสุดท้ายนะครับ ได้รูปด้วยนะครับ พร้อมลายเซ็น
ยายเบสสวยไหม สวย ยายวันนี้เบสทำงานนะเนี่ย ใช่ไหม ใช่ ทำงานก่อนค่อยเอาตังค์
ขอบคุณนะครับนี่ ที่ ส่งมาให้นะครับนี่ นี่ขนมนะครับ ฝากมาให้ผมแล้วก็ทีมงานผมเอากลับมาด้วยนะครับ ไม่มีเวลากินเลยนะครับ ต้องบอกว่าทำงานทั้งวันนะครับ แต่ก็ดีใจมากๆนะครับ ที่อุตส่าห์ส่งมาให้ผมนะครับ นี่ นี่จากแฟนคลับของเรา
ที่รัก หนูยังไม่ได้เตรียมตัว
อ้าว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็ขอบคุณพี่จอยด้วยสามเอามาให้นะครับ แล้วก็ยืนรอตั้งนาน ขอบคุณนะครับ เฮ้ย แล้วก็เสื้อนะครับ อย่าลืมนะครับ วันนี้วันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะรีบส่งให้เลยนะครับ เตรียมตัวรับของกันได้เลยนะครับ วันนี้วันสุดท้ายด้วย วันนี้กิจกรรมวันสุดท้าย โปรโมชั่นวันสุดท้ายแล้ว แล้วก็วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะขายปกติแล้วนะครับ ราคาเดิม ใกล้หมดแล้วด้วย